จริงแล้วซีเป็นคนที่แบบ fix mindset อยู่ละรู้ตัวเองอยู่แล้วอ่าจริงๆก่อนมาเรียนคลาสนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองได้เรียนคลาสที่เกี่ยวกับการ adjust mindset ของตัวเองด้วยซ้ำพอได้มาเรียนบอกเลยว่าว้าวตอนแรกไม่อยากมาเลย แต่พอวันรอบสองบอกลูกน้องได้ว่าแม่เมื่อไหร่จะถึงวันพุธสักที มันเหมือนการมาเติมในสิ่งที่เรากำลังจะเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้ว แล้วบังเอิญมาเจอคอร์สที่เอ้ยมันจังหวะคลิกกันพอดีว่าตัวเองก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหัวหน้าที่ดี เพื่อจะให้ลูกน้องได้มีโอกาสได้แบบปรึกษางานกับเรา เพราะเราจะแบบคนเป็นคนที่หน้าตา ขรึมขรึมเข้มเข้มอะไรเงี้ยบางทีคนอื่นอาจจะมองว่าน่ากลัวอะไรเงี้ยจนจนแบบตัวเองก็รู้สึกตัวเองว่าอ๋อได้มาเรียนคลาสนี้ทำให้ตัวเองรู้สึกเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆในการประชุมเมื่อวันจันทร์ บี ยู เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดนกระหน่ำซ้ำเข้ามาทุกสถานการณ์ด้วยตัวเองเป็น เอ็น พี New Product Design แต่เอาวิธีที่ได้เรียนกับอาจารย์สดๆใหม่ๆไปใช้เลย อ๋อพี่ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปดูว่าเราต้องปรับอะไรในที่ประชุม รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่รู้สึกเหมือนเดิม คือความโมโหมันน้อยลงในการที่เขาว่าเราในในที่ประชุมใน บี ยู วันนั้น แล้วก็มาเล่าให้น้องฟังว่าเออดีนะ เราได้รู้จักอาจารย์ แล้วเราได้รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเอง ถึงเราจะมีการเรียนมาละนิดนึง แต่พอดีอาจารย์มาเติมให้เราอีกเพิ่มอีก เราก็ได้ขึ้นมาอีก แล้วก็บอกน้องว่าเฮ้ยพี่แปลกมากเลย พี่ไม่ได้รู้สึกโมโหปี๊ดเหมือนเหมือนทุกครั้งที่มีคนมาต่อว่าเรา อันนี้อันนี้เล่าให้น้องๆฟังเมื่อวันจันทร์ อันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณองค์กรที่เปิดโอกาสจากที่ไม่อยากมาต่อไปก็คืออยากมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ